สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
มื้อนี้พ่อพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้ของมาแจกกันเลยนะนี่
อ๋อ
เอาไหม
เห็นบ่
จะเอาไหนเลือกเอา
ใส่ยังไงอ่ะ
เสียวันใดดี
อ้าวโทรศัพท์ตาไง
เอาใส่ยังไงไหนอ่ะ
เออเอาใส่เบิ้งใส่เบิ้งนี่นี่
เอาเซลฟี่นี่ตาก็กดนี่ไงเอา
มื้อ
อ๋อ
เอาโทรศัพท์มาใส่ดิ
นี้ได้ของมาใหม่เนาะ นี่
โทรศัพท์มาใส่ดิ
ได้ของมาใหม่
อย่างนี้นะ
อ่าปล่อยเอาโทรศัพท์
อ๋อ
อ่าเอาโทรศัพท์มาใส่
มาออกมา เอามาดู
อ๋ออ๋อ
เป็นอยู่บ่
เอามาดูเนี่ยปอนลงเนี่ย
เป็นอยู่บ่เฮ็ดบ่
ใส่ยังไงอย่างนี้เหรอ
ปอนลง
เอาปอนข้างนี้หน่อยดิ
ใส่ยังไง
ปอนลงปอนลง
นี่นี่สองข้างเนี้ย
ใส่อย่างนี้เหรอ
พอดีว่ามื้อนี้พากันมาแหย่คลองนะพ่อพี่น้องคลองก็ได้หลายอยู่เนาะ
ไม่ได้ข้างนี้นะเออปอนลงข้างในมือผมเออ
นี่ คลองที่เฮาได้เนาะ นั่น
หาต้องกดอีก
ได้แล้วได้แล้วทั้งนั้นได้แล้ว
ต้องกดมันอีก
ได้แล้วก็ไปเลยบัดนี้เป็นจังไดได้บ่
ต้องกดมันอีกถ่ายอย่างนี้ไม่ได้มัน
กดดิเออบ่ได้ต้องมากดอีก
เออ
นี่ต้องกดเขาเอาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเอา
บ่นะยังบ่ทันเอา
ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยนี่เห็นไหม
มันคนละตัวกัน
นะ
กล้องเนี่ย
บ่ได้
นี่
มันต้อง
ไม่ได้
เขากดเนี่ย
เชื่อมมันต้องเชื่อมอันนี้มันเสียแล้ว อันนี้มันเสียแล้วปกติมันมีสายให้เฮาเด้มันมีสายชุบแต่โทรศัพท์
ไม่ได้
พูดหรือเปล่า
นี่
ถ่ายรูปนี่ถ้าถ่ายงี้
ใส่บลูทูธใส่บลูทูธนะ
มันต้องถ่ายวีดีโอได้อยู่
ไหนมันมีที่ชาร์จแบต
บ่มี
ฮะ
บ่มี
มันต้องถ่ายวีดีโอได้
แม่น
ถ่ายโอเดิน
นี่นี่
อ๋องาน
สายได้
ตาตาจากนอนก็ได้นี่
เขาเลยบัดนี้มั่วซั่วกันเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องนี่
เออเออ
นี่นี่
ก็ได้เนี่ย
เป็นกันเป็นมั่วซั่วเบิดเลย
มันต้องถ่ายวีดีโอได้อยู่ถ่ายรูป
ใช้โทรศัพท์จะยื่นเลยเอามาใส่เลย
อืม
โอ้บอใช่
โอ้ยใส่เลนซื้อๆยังว่าบอกข่อยว่าของเจ้าดอก
อืม อืม
อืม
มั่วซั่วกันเบิดเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
เปิดเป็นต้น
อืม
ใช้นี่ได้ตัวนี้
ของที่เขาทิ้งก็อย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ
นี่
ของที่เขาทิ้งก็อย่างเงี้ยนะ
เออ
ลีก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 ผม
ใช้นี่ได้
โอ้
ผมเด้อ
อืม
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยาวนี่กดได้นี่แปบแปบแปบนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปกดตรงไหนวะล่ะ
เออ
กดเบิ่งนี่ได้
นี่ตังของเขานี่หล่อเลยนี่เวลาดูไกลๆมา
อืม เด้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 สโลว์เลยนะ <laughs> สโลว์สโลว์
พ่อใหญ่มนมนดำเราซักให้พอเวลาเรามา
เออแล้วเห็น เออเออ
เปลี่ยนกะตาไงถ่ายรูปตัวเองไง
<laughs> ได้ตัวนี้แล้วก็ต่อมือมาดิต่อมืออีก
อ่า นี่กระต่อมือแล้วก็อย่างนี้ไง
ต่อมือเออ
เนี่ย
ไม่ได้หรอก
เอาถ่ายรูปตัวเองไงกล้อง
บ่ได้ตัวนี้
ถ่ายรูป
หน้าไง
ถ่ายรูปกล้องหน้า
ต่อมือต่อมือ
ถ่ายถ่ายกล้องหน้ามันถ่ายได้อยู่
โอ้โอ้ เออแต่กองล่างได้มั้ย
ไม่ได้ก็ได้แล้วต้องกดนี่คือเก่า
ต้องไปกอง <laughs> บ่ได้
ไม่ได้หรอกมึงจะทำไปเด่นไป
แค่เอาไว้นี่ซื่อๆ
เอาออกเนี่ยกดดึงนี่เหรอ
อ่า
ใช่ระวังมันตกนะ
ดึงขึ้นนี่เหรอไม่ได้
โอ้เตพูน ได้ไหมเท่านั้นเลยเนาะแต่ละคนมา ท่านก็สิเป็นหมอเป็นแหก
ให้คนนี้
หมอแหกแต่กระโปะท่านนี้ก็ได้ค่าตั้งกล้องใหม่ ลูกบ้านเพิ่นใจดีมื้อนี้จัดให้แต่ละคน โอ้บ่ผู้หนึงกับผู้หนึง
นี่ที่ปูปูก้นไม่เอาไม่เอาเหรอ
บ่เอาบ่
ปูที่ตาย
มื้อนี้พอดีว่าพากันมาแหย่คลองนะพ่อพี่น้องนี่เนาะ
ดีนะเนี่ย
เก็บของมาเนาะก็พอดีว่าพี่ๆลูกบ้านเพิ่นให้มา
เอาที่ตานั่งไงที่ป้อมนะ ไปเหยียบพื้นก็ได้ลองตีนนะ
โชคมานอหลีนี่ทางนี้ได้ฮอดกระซ้ำ
มันกว้างอยู่นะน่ะ
โอ
เออ้ ดีนะตาเอ้ยเขาซักให้แล้ว
ผู้ เขาท่าเลยนะพ่อพี่น้อง
นอน ปูที่ที่ดีที่ดีที่ผมไม่จับที่หายบ่
ทางนั้นได้แล้วไปเลยเนาะท่านน่ะเนาะ
โอ้ที่ปูจับขึ้นเหมือนตาบ้านของหมา
อืม
จับ
พุนพุน ฮะบ่นะเขาปูพื้นอันนี้
ของคนหมาใช่ไหม
อันนี้ได้แล้วนี่
เออให้กงเลยวะ
กรงกระต่าย
เออ
เออเอาไปให้ตาหลอดเลยขังกระรอกไง
อย่าได้อย่าได้
กูให้โลกกูดีกว่าเฮ้ย
อย่าได้อย่าได้
เอาเลยตาเอาเลย
เออ
บ่อย่าได้อย่าได้
สนเลยตาเอาเลย
อย่าได้เด้อ
เออกระรอกกระรอกสวยวะ
เอาเมื่อเลย
อย่าได้เด้ออย่าได้เด้อ
เออ
อย่าอย่าอย่า
ให้ตาเลย
เดี๋ยว
อย่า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 
ไม่กระรอก นี่ไงเขาขังกระรอกไง
อย่าได้อย่าได้อย่าได้
เออ
นี่ไง
อย่าได้อย่าได้อย่าได้
โอ้ยออกได้วะชิบหายเนี่ย
อ่านั่นนั่นอยากได้แล้ว
ได้หรอก
มันโผล่ได้วะ
โพได้
ตาก็ทำแนวล็อกที
เนี่ยมันออก
นี่นี่มันโพตัวนี้นี่
ออกช่องนี่ไง
นี่นี่นี่ มันต้องเลี้ยงพวกอะไร
มันออกช่องนี้ไง เนี่ย
แมวแมว
ตาตาก็เอาเสริมอีก
เออมันจะหาอะไรมันรัด
เอาไอ้อะไรนี่ไอ้ไอ้เหล็กไอ้ที่ทีอย่างตัวลุมนี่
อ่า
อันนี้ได้อยู่
เอาอันนั้นมาไหนก็ได้
นี่นี่นี่ของเขาใส่ให้
นี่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 เขาใส่นี่
นี่เขาจะใส่ให้ตาไงที่ในข้างในไง
นั่นเออ
นี่ข้างหลังมันอย่างนี้เขาจะใส่
โอ้อย่างนี้อย่างนี้มันกัดเสด็จเลย
ของยังดีเลยนะพี่น้องลูกบ้านให้มาเนาะเอาเป็นแบบอัน
ว่าที่นั่งกันเนี่ย
เป็นเป็นแบบลวดนะพญาลอดเอามาเสริมนะเป็นแบบลวดนะ
เออ
เอาเป็นลวดมาเสริมนี่เสริมเสริมทางข้างนี่
เออ
ตาเอาลวดถัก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 รอบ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 
ลวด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 
เออ
นี่ไง
อ่ะแล้วอันนี้มันเป็นอย่างนี้สิล่ะ
เอาลวดมาเสริม มันเปิดเปิดเพื่อจะจับออกมาให้มันกินข้าวกินน้ำ
อ้าว มัดได้เปิดแบบไหนเปิดยังสิบอกว่าบ่
แม่นเปิดนั่นจะเอาเนี่ย
มันจะมีหอยล็อกนะ
เอาไหนมันล็อกมาล็อกไว้เออ
เออมันต้องอยู่มันต้องอยู่ทั้งหัวอย่างนี้อืม
เอาไหนมันล็อกเออ
เดี๋ยวมัดไปปุ๊บ
เกือบได้เขาว่าสิเอาไปให้อัน ผู้ใหญ่ใจดีนั่นเอาเบิดได้ผู้ใหญ่ใจดี
เอาไปเถอะกูไม่เอาหรอกคนมันเล็กของกู
โอ้
ของกูมีกองใหญ่ที่กูไปจากมึงนั่นแหละ
อันนี้แบบหมูเอาไปนั่นไปนี่เขาเบิ่งนี่หมูค้างเผื่อเอามันไปไกล
เอา เออหิวไปด้วยไป
เออนี่
มันออกได้ <laughs> กูตัวเล็กมันขี้เกียจเสริม
แม่นมันต้องเสริมเริ่มเสริมลายดินี่นี่มันออกได้เลย
อืม อืมออกได้
ออกได้ กระต่ายตัวน้อยๆหนึ่งมันบ่
เออ
สำนีบ่อยู่เด้นี่
โอ้ยหนูเทศออกได้แล้ววะ
อ่า เพื่อๆเนี่ยเล็กนี่ตัวมันใหญ่นี่เนาะ
เออ
ดันออกได้เด้
กระต่ายกระต่ายไม่ได้หรอกแต่เป็นหนูเทศกระรอกนี่ไม่เหลือ
บ่เหลือเนาะ
พวดเลยนี่นี่รีดตัวออกเลย
แม่น
แต่ของกูมันตัวใหญ่น่าจะออกไม่ได้หรอกออกนี่ได้นี่ช่องนี้นี่
บ่
อืมช่องนี้ได้นี่
โอ้เขาท่าเลยเนาะ
ช่องนี้ได้
ไปหนู มือแรกมากเขาก็โยนลงนี่ก็ได้ที่
เงินจัง
นี่
ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ให้มันตีเห็นนะมันบนนะ
ฮะเด้เราบอกอย่าให้ลูกมันตีเห็นเราเตือนเจ้าขั้นเจ้า
บนนี่มันตีบนที่หายนี่
ขั้นเจ้าบ่อยากมีเรื่องกับเรา
ทำอย่างนี้บน มึงรู้ไหม
ป้อนลงนี่เลยแหละ
ผมถือเมื่อทั้งตลอดอยู่ได้ไหม
อ่า
ฮะ
ไม่ได้อีกเลย
เออบ่ได้อีก
ได้ไปมึงได้แต่ทางนี้ไม่ได้หมอเห็นแล้วหมอบนที่หาย
อืม เอาเมื่อปูมองทางเขาออกห้องน้ำเจ้าพอดีเลยมันลื่นนะ
ผมจะเอาไปปูนะยะตาตาทางขวางทำไม
เนี่ยเอาไปปูหน้าห้องได้สบายนะ
อืม
ตาทำไมถึง ว่าผมผมเอาลงทางนี้ผมเอาบอกว่าเขาจะ
<laughs> เออ
เออ
ว่ายังไง
ฮันเด้
นั่นแหละ
ผมโยนไปข้างนั้นเฉยๆนี่ก็บอกเขาถ่ายรูปเลยนี่ถ่ายรูปแค่ผ้าเช็ดตีน
เออโยนโยนไปเฉยๆยาย เออถ่ายรูปเลย อ่า
มันไม่ได้ขโมยอะไรหรอก
ไม่ขโมยนะ
เออบ้านมุงบ่ไปดอกบ้านนี่ บ้านให้มั่วขโมยมีแต่กระจกหั่นแหละ
ตาเอ้ย
เอาไหมเอาอันนี้บ่ฮันเด้เขาทิ่มแม่งอิหยังเลย
นี่เหรอ
เป็นพวกอัน ขายคืออีดบ่
เออ
ตำรวจเนี่ย
อันนี้เขาบอกอิฐบอกอิฐอิฐแดงๆที่เขามาว่างไว้รอบๆกระถางต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้นะ ลูกอีช่างแหละเขาเอิ้นลูกนอนบ่ตัวนอนตัวนอน
ตัวนอน
เออตัวนอน
โอ้หนักที่หายแล้วไปไงวะ
เอามาใส่บ้านปลาเลย
<laughs> ตัวนอนเอาบ่ตัวนอน
นี่
ฮะ
ผมไม่ใส่เออ
พี่ๆลูกบ้านไปทีมตัวนอนเองนะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิ มาเบิ่งนอนพี่เขาให้พี่เลยเนาะ แต่บ่มีไผเอา เดี๋ยวรอเบิ่งยายพรว่ายายพรเซาบ่เนาะ นี่เห็นไหมพี่น้อง ตัวนอนเนาะ นี่ ตัวนอนที่พี่ๆลูกบ้านทีมเนาะแต่บ่มีไผ เอาเนาะที่เฮาก็จะไปถามยายพรมึงเนาะ ว่าเราสิเอาหรือบ่ถ้าเราสิเอาก็เดี๋ยวสิให้เรามาเอานะ นี่เราบอกว่าให้พี่พิมพ์แล้วเราบอก เดี๋ยวบอกทีมงานเรามาเอาเลย โอ้ทางนั้น ทางนั้นได้ค่านั่นตั้งกล้องใหม่ดีใจเนาะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ไปได้พยาหลอด เอาพยาน้องชาวคลิปนี้ก็จบไปสวัสดีเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราก็จะเก็บเครื่องเก็บของกลับ
สายอ่ะคือเข้า
พักผ่อนไปกินน้ำแล้วบ่ไหวเลยทำงานเมื่อยแห้ง